สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับเรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนวันนี้มีทีเด็ด วิเคราะห์บอลคัดมาให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้ 4 คู่ เราเริ่มต้นคู่แรกด้วยเป็นฟุตบอลลาลิก้าเวลาตี 3นะครับวันนี้คิโรนาจะเปิดสนาม มูนิซิปัลเดอมอนติลิวีพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับ ต้องบอกว่าวันนี้บินเบามาต่อคิโรนาอยู่ประมาณครึ่งลูกนะครับสูงต่ำอยู่ประมาณ2ลูกควบ ด้วยตารางคะแนนวันนี้เจ้าบ้านอยู่อันดับ17เล่น12นัดชนะ2เสมอ4แพ้6นะครับมี10แต้มอยู่อันดับ17เลย ในบ้าน6เกมชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับ ในขณะเดียวกันทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาวันนี้อยู่ที่6นะครับมี21แต้ม ทั้งหมด12เกมนี่ชนะ6เสมอ3แพ้3นะครับเล่นเกมเยือน5นัดชนะ2เสมอ2แพ้เกมเดียวนะครับถือว่า โอเคเลยสำหรับทีมเยือนแอตเลติกบิลเบานะครับสถิติพบกันนี่ต้องบอกว่าคิโรนามักจะสู้บินเบาไม่ได้นะครับเจอกันทั้งหมด4ครั้งไล่ตั้งแต่ปี 2017 จนถึง 2019 คิโรนาเคยชนะบินเบาแค่ครั้งเดียวในปี 2018 นะครับแล้วก็เอเชียนลีกครับ ส่วนใหญ่ตกเป็นรองแล้วก็หลุดหมดเลยนะครับวันนี้ลองครึ่งลูก ก็น่าสนใจเพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยลองครึ่งลูกและแพ้1-0ที่บ้านแอตเลติกบิลเบามาแล้วด้วยนะครับ ส่วนในเอเชียลีกครับ10 นัดหลังสุดของ คิโรนาต้องบอกว่าเขาทำเงินได้3ครั้งทำเงินได้4ครั้งเสมอ2หลุดไปทั้งหมด4ครั้งนะครับ2เกมหลังสุดไม่แพ้นะครับทีเด็ดเลยคือบุกไปแบ่งแต้มกับเรอัลมาดริดถึงถิ่นซานติโกเบอร์เบลได้ด้วยสกอร์1-1แต่ว่าเขาก็ไม่ชนะใครมาทั้งหมด7นัดติดต่อกันแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมี ข้อดีอยู่บ้างแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็นข้อเสียนะครับ คือไปยันเสมอแอตมาดริดมาได้แต่ว่าวันนี้จะกลับมาเล่นในบ้าน แต่ว่าสถิติ7นัดหลังสุดก็ไม่ชนะใครเหมือนกันในขณะเดียวกันบินเบาเกมล่าสุดเพิ่งเฉือนเบียร์ไลอัน เก็บ3แต้มมาหยุดสถิติไม่ชนะใคร4นัดติดได้แล้วนะครับ10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ2แพ้3แล้วก็เอเชียนลีกครับ10นัดทำเงินได้ทั้งสิ้น4ครั้งบอลส่วนใหญ่เป็นบอลโอเวอร์นะครับส่วนคิวน่า over under เท่ากันนะผลต่างประตูได้เสียวันนี้ต้องบอกว่า5เกมล่าสุดเนี่ยเป็น คิโรนาอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยวันนี้ได้เปรียบด้วยเล่นในบ้านจบสกอร์ดูดีกว่านะครับส่วนแอตเลติกบิลเบาอาการหนักเลยทำได้4เสียทิ้ง8ติดลบอยู่ตั้ง4ประตู ราคาออกมาลองครึ่งลูก 5 นัดหลังสุดทำเงินได้ 3 ครั้งนะครับบอลส่วนใหญ่เป็นสกอร์ต่ำ2ลูกควบในขณะเดียวกันทีมเยือนต่อครึ่งลูกเนี่ยแอตเลติกบิลเบา5 เกมทำเงินได้ 2 ครั้ง และบอลส่วนใหญ่เป็นบอลโอเวอร์เพราะฉะนั้นมันมีการขัดกันอยู่ในบอลโอเวอร์เดอร์ผมขออนุญาตเพื่อนๆข้ามไปเลยนะครับ เกมหน้าคิโรนาต้องบอกว่าเขาจะ ไปเยือนเอลเช่ก่อนจะกลับไปเล่นในบ้านเจอราโยนะครับก็ถือว่ากลางๆไม่หนักมากในขณะเดียวกันแอตเลติกบิลเบาจะกลับไปเล่นในบ้านเจอเรอัลเบยาโดลิกแล้วก็จะไปเยือนเรอัลเบติสทั้ง2ทีมผมมองว่าแนวโน้มความหนักเบาแล้วเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ดูแล้วภาษีวันนี้แอตเลติกบิลเบาน่าจะดูดีกว่านะครับด้วย line up ออกมาวันนี้กิโรนาจะเล่นในแผน 4-1-4-1 มีกัสซานิก้าเป็นผู้รักษาประตูนะครับเซนเตอร์2คนเอสปิโนซาแล้วก็โลเปสรวมไปถึงแบ็กซ้ายอย่างกูเตเลสแล้วก็แบ็กขวาอย่างมาติเนสกัสซานิก้านี่เป็นผู้รักษาประตูที่ฟอร์มเอเชียลีกยอดเยี่ยมเลยนะครับ 6.92 แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับอย่างโรเมอู แล้วก็ใช้ปีกซ้ายเป็นเฟอร์นันเดสปีกขวาเป็นอาคูโต เล่นคู่กับกาเซียแล้วก็เอเรล่ากาเซียนี่เรตติ้ง7 up นะครับหน้าเป้าคือคาสเตลานอสในขณะเดียวกันบินเบานี่มาเยือนในแผน 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นไซมอนนะครับเซนเตอร์2คนมาติเนสเล่นกับอาวาเลสแบ็กซ้ายแบ็กขวามาโกสแล้วก็เบอร์ชีเช่นะครับทิ้งในทัศนะผมนะผมมองว่าแนวรับวันนี้บินเบามาเหนียวปักนะครับในขณะเดียวกันมิดฟิลด์ตัวกลางซันเซ็ตเล่นคู่กับเวสกาแบ็กขวาปีกขวาเป็นกาเซียปีกซ้ายเป็นเบเลกูนะครับหน้าคู่เป็นวิลเลียมนะครับวันนี้ต้องว่าเอเวอเรสเรตติ้งบินเบาดีกว่าเยอะภาพรวมฟอร์มการเล่นนะครับ การจบสกอร์ลูกอากาศการเลี้ยงบอลบินเบาก็เหนือกว่าวันนี้ตัวเจ็บบินเบายังไม่มีเคมูนิอิน แดนี่กาเซียในขณะเดียวกันเจ้าบ้านต้องลุ้นดูว่าฮวนเป้แล้วก็ซามูเซียสจะกลับมาเล่นได้หรือไม่วันนี้ฮูสกอร์ให้บินเบาบุกมาถล่มคิโรนาถึงถิ่นด้วยสกอร์1-3 เช่นเดียวกับผมเลยนะครับเลทเปิดมาวันนี้บังคับชนะด้วยนะครับให้เชียร์ติกบินเบาเลทต่อครึ่งลูกเชียร์ได้ครับคู่ที่2ผมให้โยกไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเวลาเดียวกันนะครับวันนี้ทัวร์จะเปิดสนามเซอร์ดิอองเดอไออีดูเบ้นะครับ พบกับ AJO แซงนะครับเจ้าบ้านต้องบอกว่าวันนี้เลทเปิดมาต่อโอแซอยู่ครึ่งลูกสูงต่ำประมาณ2ลูกครึ่ง ทัวร์เองอยู่อันดับ12นะครับเล่น13นัดชนะ3เสมอ4แพ้6ในบ้าน6ครั้งชนะแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็เสมอ4แพ้1นะครับ ในขณะเดียวกันทีมเยือนโอแซ13นัดชนะ3เสมอ3แพ้7เล่นเกมเยือน6ครั้งชนะเกมเดียว แพ้5นะครับต้องว่าวันนี้ทัวร์ในบ้านเหนียวกว่าโอแชร์ชัดเจนนะครับ เล่นเป็นมาเพื่อนๆก็น่าจะเดากันได้แล้วแล้วก็10เกมหลังสุด พบกันใน ลีก ฝรั่งเศสดิวิชั่น 2 ตั้งแต่ปี 2017 เป็นเจ้าบ้านที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ แล้วก็เอเชียลีกครับทำเงินได้ 7 ครั้งเลย แต่ว่าเกมล่าสุดทัวร์ไปเยือนโอแซที่บ้าน ก็แพ้โอแซมา 1-0 แล้วก็อีก 2 นัด ไปเยือนเหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าทัวร์เล่นในบ้านสถิติดูดีเลยนะครับ มีแพ้โอแซแค่ครั้งเดียวในปี 2014 ก็ต้องย้อนกลับไปเกือบ 10 ปีเลยนะครับ ก็ถือว่า ทัวร์ในบ้านนี่ยังเหนียวแน่น ถึงแม้ว่าทัวร์เองจะไม่ชนะใครมา 5 นัดติดแล้ว แต่ว่าเอเชียลีกก็ยังพอทำเงินได้อยู่บ้างเกมล่าสุด ทัวร์เกือบที่จะแบ่งแต้มกับปารีสแซงต์แชร์แมงได้นะครับ เล่นในบ้านปารีสแพ้ออกมา 4-3 นี่ถือว่ายอดเยี่ยม นะครับสำหรับทัวร์วันนั้นสูตรของปารีสเข้าข้อด้วย แต่ก็ถือว่าหลุดไปก็ยังโอเคนะครับสำหรับทัวร์ฟอร์มใช้ได้ บอลส่วนใหญ่เป็นบอลโอเวอร์แล้วก็เอเชียกับ 10 นัดหลังสุดแข็งนะครับ ทำเงินได้ 5 ครั้งเสมอ 3 มีหลุดแค่ 2 ครั้งเอง ในขณะเดียวกัน AJO แซเกมที่แล้วเล่นในบ้านเอาชนะอาชักซิโอมาได้ 1-0 นะครับหยุดสถิติไม่ชนะใคร 8 นัดติดได้แล้วนะครับเอเชียลีกกับ 10 นัดทำเงินได้ 4 ครั้งก็ต้องบอกว่าตรงนี้ยังเป็นรองทัวร์อยู่นะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นปัจจุบันโอแซได้เปรียบเล่นในบ้านเจอชักซิโอในขณะเดียวกันทัวร์จริงๆถ้านัดนี้เนี่ยไม่ใช่ปารีสแซงต์แชร์แมงผมมองว่ามีโอกาสที่จะเสมอหรือว่าชนะนะครับเพราะว่าทัวร์ก่อนนั้น 2 นัดเล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าเสมอชักซิโอกับลอริยงออกมาได้นะครับ แล้วทัวร์เองเนี่ย5นัดหลังสุดต้องบอกว่าเฉลี่ยยิงประตูได้มากกว่าโอแซจริงนะครับแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเยอะกว่านิดหน่อยนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะทำประตูกับโอแซได้นะครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยเลทเปิดมาต่อครึ่งลูกเคยทำเงินได้ทั้งหมด3จาก5ครั้งนะครับแล้วก็บอล2ลูกครึ่งเนี่ยโอเวอร์นะมันเป็นบอล under นะครับในขณะเดียวกันโอแซเลทลองครึ่งลูกต้องบอกว่าเขาทำเงินได้3จาก5ครั้งเหมือนกัน เลทสูงต่ำ2ลูกครึ่งเนี่ยทำเงินได้4ครั้งจาก5เกมหลังสุดนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าก็ได้เปรียบนะครับสำหรับ ทีมเจ้าบ้านอย่างทัวร์เพราะว่าด้วยการสถิติที่พบกันเนี่ยต้องบอกว่าผมมองว่าทัวร์เนี่ย ได้เปรียบวันนี้เล่นในบ้านนะครับศักดิ์ศรีชื่อชั้นอะไรอาจจะ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านก็ เลทเปิดมาราคาเป็นใจด้วยนะครับยังไงก็ต้องขออนุญาตเชียร์ทัวร์เจ้าบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้ววันนี้ผมขออนุญาตให้เชียร์ทัวร์เจ้าบ้านเลทต่อครึ่งลูกเชียร์ได้ครับคู่ที่3 EFL Championship เวลาตี 3นะครับวันนี้เรดดิ้งจะเปิดสนาม มาเรสกี้สเตเดียมพบกับเปตันนัตเอ็นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ เรดดิ้งเปิดมาเสมอต่อเสมอกับเปตันแล้วก็ราคาเสมอก็มีนะครับสูงต่ำประมาณ2ลูกควบ เรดดิ้งอยู่อันดับ 11 นะครับ 18 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 6 ในบ้าน 9 เกมชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 ครั้งเองนะครับ ในขณะเดียวกันเปรสตันนอตเอ็นนี่ทั้งหมด 19 นัดอยู่อันดับ 8 นะครับ ชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 5 มี 28 แต้มนำเรดดิ้งอยู่ 2 แต้มนะครับ เกมเยือน 9 นัดต้องว่าชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 ตรงนี้ผมมองว่าใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าถ้าดูแล้วเรดดิ้งเล่นในบ้าน น่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับ สถิติเจอกัน 10 นัด ต้องบอกว่าเรดดิ้งดูดีกว่าเยอะเกมที่แล้วเพิ่งบุกไปเอาชนะเปรสตันนอตเอ็นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ถึงบ้านเลยนะครับ ด้วยสกอร์2-3 วันนั้นลองครึ่งลูกทำเงินได้ด้วย และเอเชียครับ 10 นัดหลังสุดทำเงินทั้งหมด 8 ครั้งบอล over under เสมอเท่ากันนะครับ เกมที่แล้วล่าสุดเลยเรดดิ้งไปเยือนลูตันทาวน์เสมอมา 0-0 เพราะว่าก่อนหน้านั้นไปเยือนเบอร์ลี่แพ้มา 2-1 นะครับ ก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ไม่ได้ดีนัก เพราะว่าเล่นเกมเยือนเนาะแต่ว่าสถิติในบ้านเนี่ยพวกเขาเกมล่าสุดในบ้านเพิ่งชนะบิตตันซิตี้มา 2-0 นะครับ แล้วก็ทำให้สถิติในบ้านนะ 10 นัดหลังสุดนี่แพ้แค่ 3 ครั้งเสมอ 1 ทำเงินได้ทั้งสิ้น 6 ครั้งนะครับเอเชียแคปทำเงินได้ 7 ครั้งเลยแต่ถ้าเย่าเยือนต้องบอกว่าเอเชียแคปทำเงินได้ 5 ครั้งเสมอ 1 บอล over under เสมอเท่ากันนะครับยังมองว่าเรดดิ้งในบ้านฟอร์มยังแจ๋วอยู่นะ ในขณะเดียวกันเปรสตันวันนี้มาเยือนได้เสียเปรียบนะครับโอเคแหละในบ้านอาจจะดูดีนะครับที่ 2 นัดล่าสุดเพิ่งเอาชนะสวอนซีกับมิดเดิลสโบมาแต่ว่าวันนี้มาเยือนเนี่ยก็ต้องบอกว่า 10 นัดหลังสุดเล่นเกมเยือนชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุดไปเยือนแบ็คพูลมาเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมแพ้ออกมา 4-2 นะครับและวันนี้จะเจอกับเรดดิ้งที่ผลงานในบ้านใช้ได้เลยนะครับก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับเปรสตันนอตเอ็น5 เกมล่าสุดต้องว่าเรดดิ้งอาจจะด้อยกว่านิดหน่อยนะครับทำได้ 5 เสีย 7 ติดลบอยู่ 2 เฉลี่ยยิงประตูได้ประตูเดียวในขณะเดียวกันเปรสตันนอตเอ็นทำได้ 6 เสีย 7 ติดลบอยู่ลบ 1 เฉลี่ยยิงประตูได้มากกว่าเล็กน้อย 1.2 ประตู เอเชียนะครับ rate เปิดมาราคาปอนะครับสำหรับเจ้าบ้าน 5 ครั้งทำเงินได้ 3 ครั้ง 2 ลูกควบ2ลูกครึ่งสูงต่ำเนี่ย5 ครั้งทำเงินได้ 3 ครั้งในขณะเดียวกันเปรสตันนอตเอ็น rate รองปอทำเงินได้ 3 จาก 5 ครั้งเหมือนกันแล้วก็ 2 ลูกควบอยู่ที่โซน under นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเรดดิ้งจะเล่นในแผน 3-4-2-1 มีผู้รักษาประตูเป็นลัมตี้เป็นลัมเล่นะครับแล้วก็เซนเตอร์ 3 คนเป็นอมเมสเยียดอมแล้วก็เอ็มเบงกูแบ็กซ้ายกินเน็ตวอลเกอร์แบ็กขวาฮอยเลต มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนคือรุมแล้วก็เฮนริกนะครับหน้าเป้าเป็นแอนดี้แคโรแล้วก็มีเต้เล่นกูอินส์นะครับมีอินเซ่นี่แหละครับเรตติ้ง7 up แล้วก็มีเซนเตอร์อย่างโฮเมสแบ็กขวาอย่างฮอยเลตแล้วก็แอนดี้แคโรรวมไปถึงรูมที่ฟอร์มการเล่นดูดีมากๆมีเต้คนหนึ่งนะครับ เปตันจะมาเยือนในแผน 3-5-2 ต้องบอกว่าแผงเกมรับของเปตันนี่เหนียวแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นวูดแมนสตอรี่ลินเซ่แล้วก็ฮิวช์เรตติ้งนี่ 7 รวมไปถึง 6.9 6.8 กันหมดเลยแบ็กซ้ายอย่างแบรนดี้แบ็กขวาอย่างพอร์ตก็ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับตกกลาง 3 คนแม็กเคนเลสันบราวน์หน้าคู่คือริสเล่นคู่กับแม็กควายวันนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะเอเวอเรสต์เรตติ้งเจ้าบ้านเป็นรองอยู่ 0.1 นะครับการจบสกอร์และการเลี้ยงบอลเรดดิ้งดูดีกว่าแต่ว่าเปตันได้เปรียบในลูกอากาศกับการแท็กเคิลนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเจ้าบ้านเนี่ยเสียเปรียบนิดเล็กน้อยเพราะว่าไม่มีนาบีซาซึ่งเป็นตัวเก่งประจำทีม แล้วก็ทอมแม็กอินทรายนะครับรวมไปถึงแซนฮัชชินสันเดี๋ยวมาลุ้นดูว่าจะได้ลงเล่นหรือไม่ หรือทีมเยือนยังไม่มีเบนจามินไวท์แมนแล้วก็ทรอยพาโลนะครับ วันนี้ฮูสกอร์ให้เรตติ้งยันเสมอไปตั้ง 1-1 แตกต่างจากผมนะครับวันนี้ผมชอบเจ้าบ้านเรดดิ้งมากกว่านะครับขออนุญาตเชียร์เรดดิ้งเลทต่อเสมอเชียร์ได้ครับคู่สุดท้ายนะครับเชกุนดาดิวิชั่นเวลาตี 3นะครับวันนี้อาราเบสจะเปิดสนามเมนดีโซโรซาพบกับเลอันซาลาโกซานะครับเป็นเจ้าบ้านอาราเบสเลทเปิดมาต่อซาลาโกซาอยู่ครึ่งลูกนะครับสูงต่ำประมาณ2ลูกอาราเบสอยู่ที่2เลยนะครับ14นัดชนะ7เสมอ6แพ้เกมเดียวเล่นในบ้าน7เกมต้องว่ายังไม่แพ้นะครับ ชนะ4เสมอ3ในขณะเดียวกันทีมเยือนซาลาโกซา14นัดชนะ4เสมอ4แพ้6เล่นเกมเยือน7นัดชนะ2เสมอ1แพ้4นะครับ แล้วก็10เกมหลังสุดต้องบอกว่าอาราเบสชนะ ซาลาโกซาอยู่2ครั้งบอลส่วนใหญ่ออกไปทางเสมอนะครับ10นัดเสมอ6แล้วก็แพ้2 4เกมหลังสุด เสมอ3มีแพ้ซาลาโกซ่า1ครั้งนะครับเอเชียลีกทำเงินเหนือซาลาโกซ่าไม่ได้มา4นัดติดและบอลส่วนใหญ่เป็นบอล under ด้วยเฉพาะอย่างยิ่ง4เกมหลังสุดเป็นบอล under นะครับ แต่ว่าอาราเบสต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับ10นัดหลังสุดแพ้เกมเดียวในเกมที่ไปเยือนบูโก CF 3-0 ท่านเองนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ใครมา5นัดติดแล้วเกมที่แล้วไปเสมอลาซิ่ง มา 1-1 ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านก็ชนะเลอันโอเบียโดมา 2-1 ผลงานดูดียอดเยี่ยมเลยนะครับเอเชียนะครับ10 ครั้งนี้หลุดไป 3 ครั้งทำเงินได้ 5 เสมอ 2 ก็ถือว่ายอดเยี่ยมบอลส่วนใหญ่เป็นบอล over นะครับส่วนทีมเยือนเลอันซาลาโกซาถึงแม้ว่าจะมีสถิติการพบกันที่ดูดีกว่าแต่ว่าเกมล่าสุดเพิ่งไปเล่นในบ้านแพ้ให้กับอันดอร่า CF มา2-0วันนั้นต่อเขาราคาปอด้วยเชื่อที่แคปหลุดไปนะครับบอลส่วนใหญ่เป็นบอล under แล้วก็10นัดหลังสุดทำเงินได้แค่4ครั้งเองนะครับหลุดไปทั้งสิ้น6ครั้งก็ถือว่าวันนี้ซาลาโกซ่ามาเยือนเป็นรองชัดเจนนะครับ ผลงาน5เกมล่าสุดผลต่างประตูได้เสียอาราเบสดูดีกว่าถึงแม้ว่าจะมีค่าเฉลี่ยการทำประตู 0.8 เท่ากันแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียตรงนี้เป็นบวกดูดีกว่าเยอะนะครับ แล้วก็โอเค ทั้ง 2 ทีมเนี่ยไม่ได้มีเลทราคาให้ดูกันมากเนื่องจากมันไม่ใช่เป็นบอลเด่นดังอะไรนะครับ แต่ว่าอาราเบสเกมหน้าจะไปเยือนเอบาร์นะครับวันนี้มีความจำเป็นเล่นในบ้านเนี่ยได้เปรียบ น่าจะต้องเก็บ 3 แต้มเหนือซาราโกซาได้นะครับ ชื่อชั้นอาจจะเป็นรองซาราโกซาแต่ว่านาทีนี้อาราเบสเหนือกว่าเยอะนะครับ ในขณะเดียวกันซาราโกซาฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ เกมหน้าจะกลับไปเล่นในบ้านเจอมาลาก้าก่อนจะไปเยือนบูโก GF จริงๆ วันนี้ เรอัลซาราโกซาพยายามเล่นประคองแค่ผลเสมอพอแล้วไปเก็บ 3 แต้มกับมาลาก้าในบ้านดีกว่านะครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมขออนุญาตเชียร์อาราเบสเลทเปิดมาต่อครึ่งลูกยังไงก็ต้องเชียร์เจ้าบ้านอาราเบสเป็นทีเด็ดประจำวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาทวนทั้งหมด 4 คู่นะครับว่าผมให้อะไรกันไปบ้างคู่แรกศึกลาลิกาสเปนเวลาตี 3ผมขออนุญาตเชียร์ทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาเลทต่อครึ่งลูกครับ คู่ที่ 2ลีกเอิงฝรั่งเศสเชียร์เจ้าบ้านทัวร์เลทต่อครึ่งลูกครับ คู่ที่ 3 ศึก EFL Championship ราตี 3 เหมือนกันเชียร์เรดดิ้งในบ้านเลทต่อเสมอครับและคู่สุดท้ายเชโกดาดิวิชั่นเชียร์เจ้าบ้านอาราเบสเลทต่อครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ดประจำวันนี้มีให้กันทั้งหมด 4 คู่นะครับยังไงฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้บอลไม่ค่อยเยอะนักแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ผมคัดมาให้เน้นๆ8คู่สวัสดีครับ